สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการทดสอบระบบน้ำทิ้งสำหรับรุ่นที่มีปั้มน้ำ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เชื่อมต่อเมนไฟฟ้าที่ชุดแฟนคอยล์และสายรีโมท ขั้นตอนที่ สอง บริเวณนี้เป็นบริเวณสำหรับทดสอบระบบน้ำทิ้ง ให้ถอดสกรูยึดบริเวณนี้ออก หลังจากนั้นถอดฝาข้างออก รูนี้เป็นรูสำหรับเติมน้ำ และรูด้านล่างนี้เอาไว้ดูระดับน้ำทิ้งในถาดน้ำทิ้ง ขั้นตอนที่ สาม เชื่อมต่อท่ออ่อนที่แถมมาให้จากโรงงาน ขั้นตอนต่อมาเติมน้ำเพื่อทำการทดสอบ โดยเราใช้น้ำประมาณ หนึ่ง ลิตรในการทดสอบครั้งนี้ หลังจากที่เติมน้ำแล้วให้เราทำการ on เบรกเกอร์ สังเกตไฟ แอล อี ดี ในบอร์ดจะติด ปั๊มน้ำจะเริ่มทำงานทันที น้ำในถาดจะไหลผ่านปั๊มออกมาบริเวณนี้ ช่างผู้ติดตั้งสามารถทดสอบระบบน้ำทิ้งได้ตามขั้นตอนนี้เลยครับ โดยปั๊มน้ำจะทำงานเป็นเวลา สิบ นาที หลังจาก on เบรกเกอร์ และจะหยุดทำงานเองอัตโนมัติ